ความเครียดรู้ให้ทันก่อนจะสายเกินแก้ค่ะ ความเครียดถือได้ว่าเป็นภาวะที่ต้องให้ความใส่ใจ เพราะไม่ได้เห็นได้ชัดเจนหรือมีอาการบาดเจ็บภายนอกร่างกาย จึงทำให้มีวิธีป้องกันและดูแลรักษาที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ ความเครียดสามารถแบ่งเป็นปัจจัยในการเกิดได้ทั้งหมดสองปัจจัยใหญ่ๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง จากปัจจัยภายใน เกิดจากความรู้สึกภายในร่างกายและจิตใจของตัวเอง อย่างการมีโรคประจำตัว เช่นโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวช ผู้ที่มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมาเป็นเวลานาน หรือบุคลิกภาพบางอย่าง เช่น มีความวิตกกังวลมาก สอง จากปัจจัยภายนอก เกิดจากสภาพแวดล้อมรอบตัว แบ่งออกได้สี่เรื่องหลักๆดังนี้ การทำงาน ความสัมพันธ์ ปัญหาสุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะ ผลกระทบที่เกิดจากความเครียด ด้านร่างกาย ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วย เช่นปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน โรคกระเพาะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดกล้ามเนื้อ ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตก ภูมิต้านทานของร่างกายลดลง ทำให้เกิดปัญหาการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ด้านจิตใจและอารมณ์ ทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ร้าย หรือมีอาการซึมเศร้า โดยในจิตใจเต็มไปด้วยความวิตกกังวล หดหู่ หงุดหงิดง่าย รวมไปถึงความรู้สึกขาดความภูมิใจในตัวเอง และขาดสมาธิ ส่วนด้านพฤติกรรมในการใช้ชีวิต เช่น มีการเบื่ออาหาร นอนไม่ค่อยหลับ ร้องไห้ง่าย ไม่อยากทำอะไร ขาดความอดทน เบื่อง่าย ประสิทธิภาพในการทำงานน้อยลง เริ่มปลีกตัวจากสังคม ไม่ดูแลตัวเอง บางคนอาจใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้อื่น โดยหากเกิดอาการเหล่านี้ หลายคนจะใช้วิธีระบายความเครียดด้วยการดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ใช้ยานอนหลับ หรือใช้สารเสพติด ซึ่งส่งผลให้สุขภาพแย่ลงในระยะยาว ความเครียดคือภาวะที่เป็นภัยร้ายต่อสุขภาพจิตใจ และกระทบสุขภาพกายได้มากจริงๆค่ะ มากำจัดความเครียดกันเถอะค่ะ อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรัง จนบั่นทอนความสุขและสุขภาพคุณนะคะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ จึงเน้นการรักษาอาการเครียดจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อให้อารมณ์ผ่อนคลาย บรรเทาอาการเครียดและวิตกกังวล โดยตัวยาจะช่วยระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่สมดุลแข็งแรง อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุข และบั่นทอนสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า